ร้านนี้ก็จะมีนะครับ ปูม้านะครับ ปูม้า แล้วก็กั้งทอดกระเทียม ปลากระพง ทอดน้ำปลาแกงส้มอะไรครับ
แกงส้มไข่ริวกิวค่ะ
กดติดตามช่องพี่อลิซกะน้องทาวินด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
นะครับ ร้านป้ารวยปู สาขาหนึ่งครับ เจ้าเก่า
น้อยมากอ่ะ
Parouy pupen นี่ครับ ปูม้าขึ้นชื่อ ปูม้าขึ้นชื่อนะ มีอันนี้คือกั้งครับ มีกั้งด้วยนี่ไงกั้ง
เดี๋ยวเราสั่งไว้แล้ว
กั้ง แล้วก็กุ้งครับกลางกุ้งกลางได้สั่งไหมนี่ครับ ป้ารวยpupen นะครับ อยู่ในโครงการเป๋าตังด้วยนะ เราเที่ยวด้วยกัน เราจองโต๊ะไว้แล้วนะครับ เราก็จะลุยได้เลย ตอนนี้เราก็เตรียมอาหารพร้อมแล้วนะครับ เมนูเด็ดร้านนี้ก็จะมีนะครับ ปูม้านะครับ ปูม้า แล้วก็กั้งทอดกระเทียม ปลากระพง ทอดน้ำปลาแกงส้มอะไรครับ
แกงส้มไข่ริวกิวค่ะ
ไข่ริวกิวครับ ครับนี่แล้วก็ปลาหมึกนี่ครับ ปลาหมึกแดดเดียวนะครับสองแดดไม่ได้นะแดดเดียว <laughs> ดูเจเจดูเจเจ Thawin หิวแล้วปลารู้ อันนั้นไว้ทิ้งกระดูกครับไว้ทิ้งกลาง เมนูตอนนี้ก็จะเหมือนตอนนู้นนะครับ เพราะว่าสั่งไว้2ชุดนะ อร่อยไม่อร่อยไม่รู้อ่ะนี่ดูอร่อยใช่ไหม เมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยน้ำจิ้มเนี่ย โหปู ชิ้นใหญ่มาก แกงส้มเป็นไงครับแกงส้ม เป็นไงอร่อยยังชิมยังอร่อยมากเลยเลยฮะ ร้านนี้อร่อยใช่ไหมต้องแนะนำ เดี๋ยวกินได้ครับเดี๋ยว Alice จะกินปลาไข่เจียวไงเดี๋ยวเรากินไข่เจียว เอากินไปลูกกินปลาไป เป็นไงครับน้ำจิ้มเด็ดไหม น้ำจิ้มเด็ดเลยฮะ เมื่อกี้ลองชิมแล้วอร่อยอยู่นะ
อร่อยจัง
อร่อยไหม Alice บอกอร่อยแล้วถ้างั้นอร่อยแล้ว กินให้หมดกินให้หมดกินให้หมดเก่งลูก